ใน EP ที่แล้วนะครับ หลังจากเราสร้าง pipe ให้กับ Observable ขึ้นมาเนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถอ่านรูปแบบของ Observable ได้ดีขึ้นนะฮะ อย่างเช่น อ่านว่าค่าที่ปล่อยออกจาก Observable แต่ละค่าเนี่ย จะไหลไปตาม operator function ต่างๆเนี่ยไล่จากซ้ายไปขวา หรือบนลงล่างแบบนี้นะครับ ทีเนี้ยใน RxJS นะฮะ เมื่อ Observable เนี่ยปล่อยค่าอะไรออกมาเนี่ย แล้วเราอยากจะให้ทำอะไรบางอย่าง อย่างเช่น อยากจะดูว่าค่าที่ปล่อยออกมาจาก Observable source เนี่ย โดยให้เอาค่าแต่ละค่าที่มันปล่อยออกมาเนี่ยนำมาแสดงออกทาง log ด้วย console log ใน RxJS นะฮะ ก็จะมี operator function เนี่ยที่ชื่อว่า tap ดังนั้นเพื่อให้เข้าใจกระบวนการทำงานของมันเนี่ย ในคลิปนี้นะ เราก็จะมาสร้าง operator function ที่ชื่อว่า tap กันนะครับ จากโค้ด operator function tap ใน RxJS เราก็จะมาสร้าง operator กันดูนะครับ โดยก่อนอื่นทุกๆ ครั้งเนี่ยที่เราจะสร้าง operator function ขึ้นมาใหม่นะฮะ ก็ให้สังเกตเจ้าตัว method pipe นะฮะ มันจะรับ argument ของ method เนี่ยเป็นตัวแปรประเภท operator function หรือ type operator function นะครับ ดังนั้นก็หมายความว่าการเรียกฟังก์ชันของ tap เนี่ย มันจะต้อง return ค่าออกจากฟังก์ชันเป็นตัวแปรประเภท operator function เท่านั้นนะครับ ซึ่งก็จะลักษณะเหมือนกันกับการทำงานของ operator function map to นะฮะที่เราเคยทำไว้ ก็คือเรียกฟังก์ชันให้ทำงานแล้วส่ง string เนี่ยเข้าไปเป็นพารามิเตอร์ให้กับฟังก์ชัน จากนั้นถ้าดูจากโค้ดนะฮะมันก็จะ return ตัวแปรประเภท operator function เนี่ยออกมาจากฟังก์ชัน ในทำนองเดียวกันนะฮะเจ้าตัว operator function tap เนี่ยก็จะเรียกฟังก์ชันเนี่ยให้ทำงาน แต่แทนที่จะส่ง string เนี่ยเข้าไปเป็นพารามิเตอร์ให้กับฟังก์ชันแบบ map to นะฮะก็จะส่ง arrow function เนี่ยเข้าไปเป็นพารามิเตอร์แทน ดังนั้นคอนเซปต์เนี่ยก็จะเหมือนเหมือนกันกับตัว map to นะฮะ แต่แค่เปลี่ยน argument ของฟังก์ชันเนี่ยจากการส่ง string เนี่ยเป็นส่งแบบ arrow function แค่นั้นเอง ดังนั้นจากโค้ดของเราเนี่ยเราก็จะทำการ copy ฟังก์ชัน map to นะฮะมาเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่ง และเปลี่ยนชื่อเป็นฟังก์ชันว่า tap จากนั้นจากที่เราคุยกันเมื่อกี้นะฮะก็คือ map to ของเก่าของเราเนี่ยมันรับ argument ของฟังก์ชันเนี่ยเป็น string แต่ว่าเจ้าตัว tap เนี่ยมันจะรับ argument เป็น arrow function นะฮะ ดังนั้นเราก็จะเปลี่ยน argument ของฟังก์ชันนี้เป็น arrow function นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยให้มาสังเกตจากโค้ดของ RxJS ก่อนนะฮะ ก็จะเห็นว่า arrow function ที่มันส่งเข้าไปเนี่ยเป็นฟังก์ชันที่รับ argument เป็นตัวแปรประเภทอะไรก็ได้ ซึ่งค่าที่เป็นอะไรก็ได้ของมันเนี่ยมันจะถูกส่งออกมาจาก observable และฟังก์ชันนี้ก็จะไม่มีการ return ค่าออกจากฟังก์ชันนะครับ ดังนั้นเราก็จะแทน argument เนี่ยที่เป็น arrow function ที่ส่งเข้ามานะครับ ด้วยตัวแปรที่ชื่อว่า fn และมี type เป็นฟังก์ชันที่รับ argument อะไรก็ได้เนี่ยออกมาจาก observable นะฮะ และฟังก์ชันเนี้ยจะไม่มีการ return ค่าออกจากฟังก์ชันก็คือ void ไอตัว value any void เนี่ยมันก็แค่เป็นการกำหนดเฉยๆนะฮะ ว่าไอตัวแปร fn เนี่ยหรือ argument ที่ส่งเข้ามาในฟังก์ชันเนี่ยเป็นตัวแปรประเภท arrow function แบบนี้นะครับ ลองทำความเข้าใจดูนะครับ ทีเนี้ยไอตัว any map value นะฮะ มันก็จะแดง เพราะว่าจากฟังก์ชัน map to ไอของเก่าของเราเนี่ย มันคือการ map แต่ละค่าที่ออกมาจาก observable จากอะไรก็ตามให้เป็นค่าใหม่นะฮะ แต่ว่าเจ้า tap ฟังก์ชันใหม่ของเราเนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ไม่เปลี่ยนค่า observable เนี่ยเป็นค่าใดๆใหม่เลยนะครับ เพราะจุดประสงค์อ่ะก็แค่ทำ side effect เฉยๆอย่างเช่นแค่ console log ดูค่าที่ออกมาจาก observable เฉยๆนะฮะ ดังนั้นจากค่าของ observable ต้นทางเนี่ยที่ปล่อยอะไรออกมาเนี่ยเราก็จะปล่อยออกไปเป็นค่าเดิมนะครับ ก็คือ volume เหมือนเดิม ทีเนี้ยโค้ดที่อยู่ภายใต้ scope นี้นะฮะ ก็คือ scope การทำงานของเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ observable ต้นทางเนี่ยมีการปล่อยค่าอะไรออกมานะครับ เราก็จะให้กระทำสิ่งที่เรียกว่าเป็น side effect นะฮะ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ observable ต้นทางเนี่ยมีการปล่อยค่าอะไรออกมานะฮะ ก็ให้ทำการเรียก arrow function เนี่ยให้ทำงาน ซึ่ง arrow function ตัวเนี้ยก็คือฟังก์ชันที่ส่งมาทาง argument ของฟังก์ชัน tap นะครับ จากนั้นเมื่อ observable ต้นทางเนี่ยปล่อยค่าอะไรออกมาก็ตามนะฮะ เราก็จะให้เอาค่าเนี้ยใส่ไปเป็นพารามิเตอร์ให้กับฟังก์ชันนะฮะเพื่อทำการ side effect เพียงแค่นี้ แค่นี้จริงๆนะฮะ เราก็จะได้ operator function ใหม่ที่ชื่อว่า tap เหมือนกับ RxJS แล้วนะครับ เราจะไปลองทดสอบกันดูนะครับ เลื่อนลงมานะฮะ ตรงส่วนโค้ดที่เราใช้ operator function map to นะฮะ ทีเนี้ยเราก็จะสำรวจว่าค่าที่ออกมาจาก observable แต่ละค่าเนี่ย ก่อนที่จะส่งต่อไปให้กับ operator map to นะฮะ มันมีค่าเป็นอะไรนะครับ ก็เรียกใช้ operator function tap จากนั้นจากแต่ละค่าที่ปล่อยออกมาจาก observable ต้นทางนะฮะ เราก็จะให้แสดงออกทาง log ด้วย console log เป็นข้อความว่าค่าจาก observable เนี่ยเป็น แล้วก็ตามด้วย colon นะครับ และตามด้วยตัวแปร value หรือค่าแต่ละค่าเนี่ยของ observable ต้นทางนะฮะ ด้วยการต่อข้อความ string เนี่ยแล้ว save แล้วดูผลลัพธ์ที่คอนโซลด้านขวานะครับ เราก็จะเห็นว่าก่อนที่ค่าเนี่ยจะส่งไปให้กับ operator map to แต่ละครั้งนะฮะ มันก็จะมีค่าเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทีเนี้ยถ้าเรา copy ตรงส่วนของ operator tap นะฮะ แล้วไปวางหลังจาก map to hello บ้างนะครับ แล้วเพิ่มข้อความให้กับตัว log ของเรานะครับ ก็เพิ่มเป็นหลังจาก map to hello เนี่ย เมื่อเพิ่มเสร็จแล้วนะฮะ ก็ทำการ save แล้วดูผลลัพธ์ที่คอนโซลด้านขวา เราก็จะเห็นว่าทุกๆ ครั้งเนี่ยที่แต่ละค่าของ observable ที่ปล่อยออกมาเนี่ยหลังจาก operator map to hello นะครับ ค่าของ observer เนี่ยจะกลายเป็น string คำว่า hello ทุกๆ ครั้งนะฮะ ไม่ว่าจากค่าก่อนเข้า map to เนี่ยจะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรมาก็ตามนะครับ ดังนั้นก็สรุปว่าตอนนี้เราได้อาวุธใหม่นะฮะเป็น operator function ที่ชื่อว่า tap ซึ่ง operator function เนี้ยจะสามารถทำ side effect ต่างๆ ให้กับค่าที่ปล่อยออกมาจาก observable ต้นทางได้นะครับ ซึ่งไอ้ที่ใช้งานบ่อยๆเนี่ยก็น่าจะเอามา console log ดูค่าแค่นั้นแหละครับ นั่นก็หมายความว่าทีนี้ต่อไปเนี่ยฮะถ้าเราอยากจะสำรวจค่าของ observable นะในช่วงไหนของ pipe นะครับ ก็ไป tap tap แต่แล้วก็ console log เอานะครับสำหรับคลิปหน้านะฮะเราก็จะมาลองสร้างอาวุธใหม่เหมือนเดิมนะครับ เป็น operator function ที่ชื่อว่า map ซึ่งเราก็จะใช้บ่อยใน RxJS นะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆชอบหรือรักหรืออยากให้ผมอธิบายละเอียดละเอียดแบบนี้อีกนะครับ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ